มิตรภาพเกิดขึ้นระหว่างการเดินทางนะครับ ลุงปลูกพริกไว้เยอะมากเลย แล้วก็ดันทะลึ่งว่าเป็นพริกหวาน พริกมันจืดอ่ะ มันไม่มีมันไม่มีรสเผ็ด แล้วก็คือ พริกเนี่ยมันก็คือความชอบของนกอยู่แล้ว นกจะชอบเอาพริกไป แล้วก็มาจิกกิน แล้วก็กินแล้วก็ไปบินไปแล้วก็ไปถ่ายที่อื่น เขาก็เลยเรียกมันว่าพริกขี้หนูพริกพริก บ้านเราก็พูดหยาบๆนะว่าบ้านนอกนะก็คือพริกเหี้ยนั่นแหละ นะ พริกเหี้ยเนี่ยเหี้ยไม่ใช่หมายความว่าตัวเหี้ยตัวสัตว์นะครับพริกเหี้ยนี่มันมันมันเกิดขึ้นตามป่าตามดงอะไรเงี้ยนะเวลานกไปตรงไหนมันก็จะขี้ตรงนั้นแล้วก็มันจะเกิดนี่คือพริกหวานของลุง อ่ามิตรภาพที่ระหว่างการเดินทาง เพราะว่าลุงปลูกไว้ ก็แบ่งปันให้เพื่อนได้กินบ้างนะครับ นี่ก็คือพริกอีกต้นหนึ่งที่อยู่ข้างในซึ่ง เขาอาจจะมองไม่เห็นหรือเขาจะมองเห็นแต่เขากลัวหรืออะไรลุงเอาไม้